เห็นเขาขายมะม่วง จริงๆมาถุงละยี่สิบห้าบาท แล้วก็เขาก็ลดเหลือ ถุงละเป็นกิโลละแปดบาท ผมก็ซื้อมาหมดสิบสองกิโลนะครับ เอาว่าจะเอามาทำมะม่วงแผ่นมะม่วงกวนหน่อย เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ปกติก็กิโลละสามสิบสี่สิบบาทนะ การแล้วก็หมายถึงเนื้อเลยนะครับทำไมไม่ปอกเอาคำถามคือถ้าปอกเอาเนี่ยมันจะทำให้กินเนื้อไปด้วยนะปอกเปลือกเราใช้วิธีนี้ดีกว่าครับแล้วใช้แล้วค่อยใช้ช้อนคว้านเอาคว้านเนื้อเอานะครับเนี่ยเราจะเอาไปปั่นนะครับหลังจากที่เราคว้านเนื้อมาได้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะกวนนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตใช้เตาไฟฟ้านะครับเพราะว่าอยู่บ้านพัก กวนไปเรื่อยนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องปั่นต้องอะไรครับเห็นไหมครับทำไปเรื่อยๆเห็นไหมครับพอเราคนไปเรื่อยๆเขาก็ค่อยค่อยๆจะแตกตัวไปเองนะครับเห็นไหมครับพอเราเคี่ยวไปเคี่ยวมาตัวเนื้อของมะม่วงมันก็จะนะครับแตกตัวเองเห็นครับแต่เวลาที่เราดูนี่เป็นชิ้นนะครับเป็นชิ้นแล้วก็ผมว่าเวลาที่ทานอย่างเงี้ยมันจะได้รสชาติมากกว่าตัวที่เราปั่นละเอียดนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาใส่ถุงแช่เย็นนะครับเพราะว่า <laughs> เอาไม่ไม่สามารถใส่ทัพเปอร์แวร์ได้ครับแต่ข้อดีก็คือพอใส่ถุงเนี่ยแล้วเวลาเราเอาไปหยอดนะครับมันจะง่ายครับเราก็ใช้ถุงของเนี่ยครับถุงใส่อาหารที่เขาใส่เวลาที่เราไปซื้อที่บิ๊กซีโลตัสเซเว่นอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้เวลาที่เราจะทำก็ไม่ยากครับก็แค่ตัดที่ปลายถุงนะครับเนี่ยนิดเดียวเองจากนั้นเราก็ไปหยอดครับผมผมว่าจะดีกว่าที่ไปซื้อรับประทานเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาอาจจะปั่นละเอียดหรือเปล่าเพราะเขาปั่นละเอียดแล้วเวลาที่เราทานมันจะเหนียวครับแกะแล้วก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ม้วนเนี่ยมีเนื้อหน่อยไม่เป็นน้ำอย่างเดียวนี่เห็นไหมครับ <laughs>